ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีนะทุกคนครับผมที่เข้ามาติดตามช่องคนบ้านนอกพาลุยนะครับผม วันนี้ก็พามาออกหมายครับมาออกหมายยิงปลาก็เป็นหนองครับผม น้ำขึ้น ท่วมใบบัวหมดแล้ว มาซุ่มดูว่าจะมีตัวเข้าหรือเปล่า เมื่อกี้เข้าไปนั่งอยู่ตรงพุ่มตรงนี้นะครับผมมดแดงเพียบเลยครับ ไม่มีที่นั่งครับผม เรามาดูตรงนี้ดูว่าจะมีตัวเข้าหรือเปล่า เคยมานานแล้วนะครับผม น่าจะมีตัวเข้าอยู่บ้าง มาดูพวกนวลจันทร์มันอาจจะเข้า นั่งยาก ค่อยมีพื้นที่ที่จะนั่งเลย โล่งจัดครับ ก็ห่างหายไปนานครับผมก็ไม่มีเวลาที่จะมาถ่ายคลิปเลยครับช่วงนี้ก็ติดงานครับผมทำงาน ก็ห่างหายไปอาทิตย์เลย บรรยากาศก็จะตกบ้างไม่ตกบ้างครับผม เสียงนกหรือเปล่าวะ เดี๋ยวหาย้ายหมายครับผมตรงนี้โล่งเกินนั่งไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปหาที่อื่น โดนไหม ไม่โดนฝนคุบเลย โอ้โหไม่โดน ตัวใหญ่ด้วยเมื่อกี้ ยิงไม่ถนัด ติดกิ่งนี้ ว่าจะรอให้มันขึ้นแต่มันไม่ยอมขึ้นครับผมก็ขึ้นมาสองรอบตัวนี้ ตัวเป็นโล ไม่ดูดิ ชั่นป๊อก ไปไหม ไปแล้ว ไปแล้ว นู่น นู่นนู่น ไปแล้ว โอ้โห ไปไหนแล้วนะ โอ้เชี่ยว โอ้โหวิ่ง วิ่งอย่างเดียวเลย ตัวนี้ ใหญ่ว่ะ ช่อนปากท่อช่อนปากท่อ โอ้โห แรงเยอะ โอ้โห เดี๋ยวก็หลุดล็อก ลูกซ้ำไม่มี โดนไหนวะเนี่ย โดนเชือด หมดแรงแล้ว โลกว่า โอ้โหคิดว่าตัวใหญ่ โล5โล6ประมาณโล7นะน่าจะถึงโล7โดนไหน อ๋อโดนข้างนี้ โดนข้างทะลุใต้ท้อง อยู่อย่างนี้ไม่รอด วิ่งวุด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 เลย ปลาปากท่อน้ำไหล โอ้ใหญ่อยู่เลย เอาเรื่อง อันนี้ ก็ดูตามน้ำไหลครับผมนี่ ขับมาคลองแถวบ้านนี่แหละเนี่ยนอกบ้านเนี่ยแถวที่ผมยิงตอนกลางคืนเนี่ยแถวเนี้ย ก็ขับรถออกมาวันนี้ก็ เห็นว่าไม่ฝนนะ แต่ก็ตอนเย็นไม่รู้อาจจะฝนนะ เมื่อวานว่าจะออกไปยิงตอนกลางคืนก็ฝนตกครับผม ก็เลยไม่ได้ออกไปยิง โดนหินแน่เลยเนี่ยยิงทะลุไปโดนหินหัวทู่เลย ยางดี โดนอะไรกัน ไม่ใช่ปลา เป็นขอนไม้ โอ้ดังโป๊ก ตัวนี้ หลับแล้วมั้ง เอ้า ไม่โดนเหรอเฮ้ยแลบ โอ้โหแฉลบหัว หูใหญ่อยู่นะ โอ้โหดังโป๊กเลยเมื่อกี้ ก็ว่าโดนเต็มๆเลยดังขนาดนั้น ขยับเฉย โอ้คิดว่าโดน ไอ้ช่อนคลอง ปลาช่อนคลองครับผม หน้าปากท่อน้ำไหลครับ ตัวนี้ไม่อ้วนครับผมนะแต่ยาวครับผมยาวเป็นศอกเลยนี่ ยาวกว่าศอกผมอีก นะ แต่ได้มาตัวเดียวครับผมแต้มเดียววันนี้ยิงไปจุดด้านหลังนี้นะครับผมก็ยิง โดนแต่ตอนนั้นน่าจะแถลบหัวนะครับก็ดังปุ๊บเลยครับผมตอนนั้นแต่คิดว่าหลับครับผม ก็พูดซะดังว่าหลับแล้วครับผมนะ เอาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องคนบ้านนอกพาลุยด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม